แล้วอุ้ยสวยสวยมีคูณ5ด้วย แล้วคูณ30คูณ30คูณ30เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักอีกเช่นเคยนะผมวันนี้เราอยู่กับเกม Bikini Paradise นะครับผม โอ้โหสาวตรงกลางอย่างแจ่ม นะสาวแจ่มๆอย่างนี้ขอเป็ดสัก50ไปก่อนเลยละกันนะครับผมแหมจะพูดเอาซะเยอะๆเอาพูดแบบว่าเอาดูเท่หน่อยไม่ได้เลยเพราะว่าทุนน้อยนะครับผม แล้วเขา scatter ไปนะครับผมมาเดินอะไรก็ scatter เลยโอ้โหสาวๆแจ่มๆกันทั้งนั้นเริ่มกันเลยครับผม เอ้ยโอ้โห แจ่มจัด ไปและยี่ โอ้โห วายมาโอ้โหสาวแจ่มๆทั้งนั้น เรารับไปเต็มๆเราอยู่ที่ 2,240 ไปต่อดีครับ และคูณ6เข้าไปโอ้โห270คูณ6 1,600ดีครับ เกมนี้แม่งมาไวไปไวว่ะ โอ้โหวายโพยังบ่อยนี่ไง วายโพยังบ่อย2,700อ๋อถ้าโผล่หน้านี้คือคูณ5เลยเหรอ โหนี่คูณ1คูณ2โอ้โห แล้วคูณ3 8,000ขออนุญาตเพิ่มเบ็ดเป็น100เลยแล้วกัน นะฮะ ไปก่อน10ทีเบาๆ นะ10ทีเบาๆ เฮ้ยเข้า scatter อีกแล้วเหรอ บานา บานาเข้า scatter อีกแล้ว ไปครับผม140 80เฮ้ยทำไมเบาจังวะ แล้วอุ้ยสวยสวยมีคูณ5ด้วย แล้วคูณ30คูณ30คูณ30จะเท่าไหร่วะเนี่ย คูณ30ได้น่าจะถึงหมื่นดูทรง โอ้โห16,000โอ้โห เอาเรื่องเอาเรื่อง เหลือคูณ2เข้าไป 1,700 2คูณ3 2 3 6และ900คูณ6 5,700โอเค รับไปทั้งหมด 23,000 แล้วผมโอเค เฮ้ยเข้าอีกแล้วแล้วดอกนี้พอเลยถ้าเข้าโอเคพอเลย พอเลยเข้า scatter รัวๆอย่างนี้พอเลย80คูณ5แล้ว4คูณ2คูณ8ไปดิโอ้โหแล้วมา ไม่ 8,000 ถึง 9,000 โอ้หมื่นเลย เอาดีครับเอาดีครับ แล้วคูณ8ไป คูณ8ไป รับไปที่ 11,000 นะผมโอเค ดอกสุดท้าย ดอกสุดท้าย โอเคครับผมก็ถ้าใครเข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับโอ้โห บิกินี่ สาวแจ่ม